กัน หานักร้องได้ยังวะ เออเออจะได้หาแล้ว เอ้ย จะหาได้แล้ว เอ้ย ถูกแล้ว ขอโทษครับรุ่นพี่ครับ โอ้ยจะหาได้จากไหนเนี่ย
ใครบอกว่าเดียวมันก็มา ใครบอกว่าเดียว อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบรัก อยากมีรัก รักกลับมาให้ฉันนะ อยากมีรักแบบไม่ต้องแอบ คืนวัน รู้ไหมว่าคนอย่างฉันก็มีหัวใจ
เธอเธอ เธอนั่นแหละ ที่สวยๆอ่ะ
มีอะไรหรอ
อยากจะดังไหม เราจะชวนเธอไปแจ้งเกิด
อุ๊ย จะดีเหรอ
แน่ คิดอะไรอ่ะ จะชวนไปร้องเพลงเฉย
อ๋อ ได้สิได้สิ เห็นว่าหล่อนะเนี่ยเลยช่วยอ่ะ
ๆแล้วอยากร้องเพลงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อ๋อ
อืม โอเค เล่นไงวะ แหมเราเล่น
Seems like everybody's got the pride. When the joke comes first and the truth comes second, just stop for a minute and smile. Why is everybody so serious? So damn mysterious. You're the shades on your eyes and the mask on your mind that you can't even think of your time. Everybody look to the left. Everybody look to the right.
Can you feel that? Yeah, we wanna be love tonight. It's all about the money, money, money. We don't need your money, money, money. We just gonna make the world dance. Forget about the price tag. Forget about the uh, two team, two team, forget about the yeah. But bling, but bling, money make the world dance. Forget about the price tag.
ตะคริวจับ หน้าตาดีแล้วยังร้องเพลงดีอีก ต้องต้องจีบซะแล้วเนี่ย เธอ คิดอะไรกับเราหรือเปล่าอ่ะ
เปล่านี่ทำไมหรอ
แต่เรามีอะไรอยากจะบอกเธอนะ
อุ๊ยฝนตกแล้วว่า ต้องไปแล้วนะ
กลับบ้านช่วยดูนะอยู่ภาคโข
มองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอย ลอยไกล ลอยพลิ้วไหวลมพัดเบาๆ หัวตา ใจฉัน จะอยู่ที่ไหนจะเจอ ถึงเธอ ฝน เท เท เทว่าเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้ เราแยกกันแล้วทำไม เมื่อความคิดถึงมาพบก็เป็น ใครเป็นคนมาฝนเป็นสาย เธอติดฝนยังไงจะเปียกฝนหรือเปล่าระวังด้วยนะจากความคิดถึงไปกับฝนส่งถึงไปของคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมาอย่าให้ว่ามีคนห่วงใย